สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องทำกินในถิ่นเรา เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปหาปลาอีกแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่ปลาอะไรนะครับ วันนี้จะเป็นปลาไหล จะไปหาปลาไหลนี่ครับ อุปกรณ์ลัน มีลันอยู่ 2 4 6 8 10 12 14 ลูก ไปครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นี่ครับที่หมายเราเป็นป่าบอนนี่แหละครับ นี่ครับเราจะดักไปเรื่อยๆลืมบอกไปครับเหยื่อเราก็ใช้เหยื่อ ปูนาที่เราหามาแล้วครับ ที่เราหาไปจากคลิปที่แล้วเนี่ย เหลือจากกินแล้วก็มาทำเหยื่อ ดักแบบนี้แล้วครับ หมายแล้วก็จะเป็นร่องเป็นลำธารเล็กๆ ธรรมชาติสร้างไว้ นี่ก็ลูกสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะดักไว้แล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมากู้กันว่าจะได้ไหม เอาวันนี้ตื่นสายครับว่าจะมาดูรันตอนเช้าสายหน่อยวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับลูกแรก ลูกแรกดูเลยว่าจะหนักหรือเบา เบา เดี๋ยวเราดูกันไปเรื่อยๆ เบาอีกแล้ว เกงขายาวมา ไม่เก่งจริงนะ ไม่น่ามีตัวมันเคยมีตัวใช่ไหม ลูกแล้วอะไม่ได้ นี่อันนี้มี
ได้แล้วใช่ไหม
นี่อันนี้หนักๆนี่มีตัวนึงมี เห็นไหมเหลืองๆเห็นไหม มีอยู่
นี่มันอยู่ใกล้น้ำตรงนี้เลย
อุ้ยตัวนี้ใหญ่ นี่เห็นหัวไหม นี่ อยู่ในเนี้ยตัวนี้ใหญ่ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่บ้าน เก็บไปเรื่อยๆ ลูกสุดท้ายแล้วลูกสุดท้าย ลูกสุดท้ายไม่ได้ หมดแล้วลูกสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันที่บ้าน ได้3ตัวเดี๋ยวเราไปเทที่บ้านว่ามันจะใหญ่ไหม ไป ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเทดูกันว่า ปลาไหลเราจะตัวใหญ่ไหม3ตัวเนี่ย ตัวแรกเลยนะครับ ว้าวหางเบ้อเร่อเลย อุ้ย ไม่ออกอะ อุ้ย ตัวใหญ่นะเนี่ยตัวเนี้ย ว่าแล้วยกมาทำไมหนักๆนี่ตัวที่สอง นี่ตัวที่สองนิดเดียว ตัวที่สาม โอ้ที่สามก็เอาได้อยู่ นี่ครับ ไม่อดละ อันนี้ก็ลูกไม่ร้องละได้3ตัวเนี่ยพอกินละ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ